ค่ะ
ตามที่พี่น้อง FC เพิ่นถาเนาะสำหรับน้องแต้วนะครับน้องแต้วตัวจริงน้องแต้วเจ๊แต้วเพิ่
จ้ะ จ้ะ
เจ๊
นน่ะเจ๊
เจ๊
แต๋ว
แต้วนะครับผม
แต้วเจ๊แต้ว
<laughs>
ครับ
สิเป็นเจ๊แต๋วเด้อ
นะครับผมในวันที่เฮาไปหลักกิโลเนาะเจ๊
จ้า
ครับ
แต้วบอกว่าเจ๊แต้วปล่อย83ออกมานะครับ
จ้าแม่นค่ะ
ครับ
หลังจากที่สอบถามนะครับหลังจากที่เดินทางไปกับแม่ล่าง
ค่ะ
นะครับไปที่ถ้ำที่เปียวหินมาครับ
ถ้ำเอราวัณ
ทำ
เอราวัณ
ค่ะ
ครับ หลังจากได้หินมาแล้วเนี่ยน้องแต้วมีความฝันอีหยังบ่
ก็ฝันอยู่ค่ะก็ฝันดีอยู่พ่อปู่เพิ่นก็
อืม
ครับ
อยากจะหลังคาเพิ่นให้มันแล้วเนาะ
อืมครับ
บัดทีนี้ก็สิปล่อยก็คือวันที่10 16พู้นล่ะเนาะโค้งสุดท้าย
ครับ
บัดทีนี้เพิ่นก็คิดว่าแม่นฝันดีเติบน่ะค่ะ
ครับ
ก็ฝันดีอยู่
ครับ
แต่ของหมู่นี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงแหล้วเนาะ
ครับอืม
ถามว่าที่ว่าไปหลักกิโลยืนยันบ่ว่า83ก็ ยังยืนยันคือเก่า
ตัวเลขที่83ที่แม่ล่างเพิ่นเทียมตอนนั้นเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นบอกว่า83นะครับตอนนั้นตอนที่ปล่อย83ออกมาเนาะครับ
แม่นค่ะ
ครับ
แม่ล่างปูบอกว่าบ่ทันให้เนาะตอนนั้นเนาะบ่
จ้ะแม่น
มันเลขในใจของน้องแต้วอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
บัดนี้แม่ล่าง
อืม
ปูเขาแม่ล่างตอนนั้นบอกว่า83น้องแต้วตอนที่ เฮาทายเห็นน้องแต้วถึงกับดีใจแห้งเหมือนกับน้ำตาสิไหลแล้วว่าเป็น
อืม
ค่ะ
ตัวเลขตัวเดียวกันที่ว่า
แม่นแม่นจ้ะ
อยู่ในใจที่สิเฮ็ดให้นะครับน้องแต้วเขียนให้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
83แล้วบัดที่นี่ ตัวใดในงวดวันที่16นี้สิมีการเพิ่มตัวเลขเข้ามาบ่น้องแต้ว
จะมีอยู่ค่ะจะมีให้อยู่ ก็ มั่นใจคือเก่านั่นล่ะเนาะ ก็คือว่าล่ะตัวเลขเนาะขึ้นอยู่กับดวงเนาะดวงบุญวาสนาเนาะของไผของมันเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
มันก็ บ่เสมอไป <laughs> จักสิว่าจั่งใดแต่ก็อยากให้ FC ทุกท่านล่ะค่ะให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะ
ครับ
ก็ฝากติดตาม วันที่16ประมาณ4โมงแลงแม่นบ่ค่ะ4 โมงแลงเนาะเว้ากับแม่ล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
4โมงแลง ก็จั่ง ติดตาม เบิ่งว่าพ่อปู่เพิ่นสิให้หนูน่ะเปิดปากว่าจั่งใดหรือว่าเพิ่นสิเปิดปากเองเนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็รอเบิ่ง
ครับจังว่าล่ะเนาะก็คือน้องแต้วก็ยังคง
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้น้องแต้
เป็นแนวทางคือเก่า
อืมอืม
วเว้าตัวเลขบ่ได้ค่ะ เพราะว่าพ่อปู่เพิ่นบ่ให้ลั่นออก
ครับ
คัน
อืม
กำลังสิเอ่ยเป็นเลขนี่คือสิเว้าบ่ออกเสียงเลย
อื
ก็คือเพิ่นบ่ทันได้ให้ปล่อยแหมค่ะ
ม
ตอนนี้ก็ให้เป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะค่ะคันจั่งใดก็ติดตาม วันที่16โค้งสุดท้ายของพ่อปู่หรือว่าผู้ใดสิอยากมาชมบุญบารมีของพ่อปู่ก็เชิญได้ เนาะค่ะอยู่ศาลพ่อปู่อุดม
บอกสายบุญ
บ้านสะแก
บอกที่อยู่
บ้านสะแกเนาะค่ะตำบลอิหยังเกาะของเพิ่นขึ้นอิหยังเกาะ
ตำบลสแก
บ่ ตำบลสะแกเนาะของเพิ่นขึ้นตำบลสะแกเนาะอยู่บุรีรัมย์นี่ล่ะจ้ะ
ครับ ครับอำเภอสตึกเนาะเดี๋ยวไล่อย่างเขาก็แจ้งไปแล้วนะครับผม
ครับผม
อยู่ศาลไอ้ศาลพ่อปู่บ้านสะ
ที่ว่าน้องแต้วเพิ่นไปพักอยู่
ครับ
นอน
อิหยังก็รีสอร์ทที่ว่า
ครับสอบถามนะครับ
ภูมิเจ้าที่เพิ่นแฮงเพิ่นแรงนะครับ เป็นความฝันหรือว่าเพิ่นมาหา
เป็น เพิ่นมาหาเลยล่ะค่ะเพิ่นมาหาเลย
เขามาหาเลยครับ เขามาหาลักษณะใดครับ
ก็เป็นผู้หญิงเลยล่ะค่ะเป็นผู้หญิงเขามาหา
แตก
อืม
ที่แรกน่ะหนูไป หนูก็เลย แบบอุ๊ยหม้องหั้นน่ะหนูมั่นใจว่าเพิ่นแข็งแข็งแรงอีหลีคันหมู่อย่างใดอย่างหนึ่งจะนอนบ่ได้เลย
อืม อืม
โว้ยแต่หนูเข้าไปนอนปึ๊บ จะแบบคือจั่งมีผู้ใดมาเปิดประตูอยู่จั่งซี้แหมคือจั่งมีผู้ใดแบบคอยประตูเราจั่งซี้แหม
ครับ อืม
บัดทีนี้คือจั่ง อันนี้หนูเว้าความจริงเลยเด้อนี่
ครับ
บัดทีนี้ก็เลยนอนเสียมไปสักพักหนึ่งคือจั่งเสียงคนสิมาเคาะประตู
ครับ
ลืมตาขึ้นได้อีกเที่ยหนึ่งเอ๊ะก็บ่มีคนนี่แนมเบิ่งลูกเจ้าของหรือว่าแม่ผู้นอนอยู่ข้างข้างก็บ่เห็นบ่เห็นว่ามีผู้ใดตื่นหนูก็เลยนอนไปอีกเสี้ยวหนึ่ง
อืม ครับ
บัดทีนี้เป็นคือจั่งเป็นเงา
อืม
เปิดประตูเข้ามาเป็นผู้หญิงผู้หญิงผู้เฒ่าเปิดประตูเข้ามา
ครับ ครับ
บัดทีนี้ เห็นเป็นโตเลยล่ะค่ะเห็นเป็นตัวเลขเลยแต่ก็บ่สามารถที่จะบอกได้
อืม บ่ทันได้บอกได้เปิดปากได้เนาะทุกช่วงนี้นะครับผม
แม่น แม่นจ้ะ
รอวันที่16อย่างเดียว
แม่นจ้ะอันนี้ให้เป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
นะครับ ครับ
หูแต่ว่าตัวเลขอยู่หน้าผาก
อืม
อืม
นะครับน้องแต้วน่ะ
บ่ <laughs>
ดี
อืม
อยู่หน้าผากพู้นล่ะค่ะผู้หญิงผู้เฒ่าแหม
ดี
เพิ่นจะเป็นเลขเรียงอะลงมาให้หนูเลย
อ๋อ สองตัวหรือสามตัวครับ
จะเป็นประมาณสามตัวนี่ล่ะแต่ก็ให้พากันตีตีเอาเนาะแต่จะเป็นเลขคู่จั่งซี้นะแต่ก็บอกได้แค่ส่ำนี้แหละ
โอ้ ครับ ครับ
แต่บ่สามารถบอกได้ <laughs> ฝากเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ FC เนาะค่ะทุกคนเนาะ
ครับ
เลขอะมีหลุดกับบ่หลุดเราก็บ่รู้เนาะ
ครับผมก็เป็นแนวทาง
ครับ
ก็เป็นแนวทางให้
ครับ
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนได้มีเฮ
ก่อนสิว่าเพิ่นสิได้มาเป็นสะพานบุญมาเฮ็ด
งวดสิมา
อืม
ของ สาย พ่อปู่อุดมเนาะ ช่วงนี้ก็เว้าบ่ค่อยได้หลายเมื่อยมาฮอดเมื่อวานนี่ประมาณ4
<chuckles>
ทุ่ม3-4 ทุ่มค่ะเมื่อยแรงมีแต่เดินเดินทางอย่างเดียวค่ะช่วงนี้
ครับ
ครับพี่น้องมีพี่น้อง FC เพิ่นโทรเข้ามาแหน่บ่ครับช่วงนี้
มีค่ะหลายหลายแรงค่ะ
อืม ครับ
หลายแรง FC ผู้เพิ่นสิมาช่วย โรงปู่ก็มี
ครับ
ก็ FC ก็หลายอยู่พ่อปู่ช่วงนี้
อืม
นะครับผมนะครับคุณน้องแต้วหลายๆนะครับเนาะที่ได้มาแบ่งปันนะครับผมสำหรับ
จ้ะ จ้ะ
ครับผม
สิเป็นตัวใดจังใดนะครับวันที่ 16 นะครับ
วันที่ 16
บ่าย4โมง16นาฬิกาของวันที่ 16 เราจะไลฟ์สดพร้อมกันทุกช่องทางนะครับกับทีมงานเฮาสู่หูสู่ช่อง
ครับผม
นะครับก็ฝากให้พี่น้องเฮาทุกท่านทุกท่าน
ครับผม
แต่เดี๋ยว
นะครับเนาะ
ครับ
มื้อแลงนั่นแต้วสิลองเสี่ยงเบิ่งให้อีกเที่ยหนึ่ง มัน
เสี่ยงไอ้ตัวเลขที่เห็นอยู่ในหน้าผากเพิ่นบ่ครับ
แม่นค่ะเดี๋ยวสิเสี่ยงให้อีกเที่ยหนึ่ง
อืม
คันเข้านี่ก็คือ สิมีคนมามักมาหยังก็ประมาณนี้ล่ะสิลองเสี่ยงเบิ่งแต่คันบ่เข้าแต้วก็สิบ่ปล่อยก็สิบ่บอกเลยล่ะ
อืม อ๋อ
บอกเพิ่นหมู่
ครับ
FC เพิ่นแหน่
ครับ
บุญนั่นล่ะเนาะบ่ว่าแต่ไผดอกเงินเทวดา
อืมครับ
เราได้มาเราก็เอาออกไปคือหนูจั่งซี้ล่ะหนูได้มา ก็ พอได้กินได้ใช้เนาะเราก็พอได้เอาไปทำบุญหม้องหั้นหม้องนี้แหน่ ช่วยหม้องใดที่เพิ่นบ่ทันได้มี
ครับ
เนาะค่ะก็ฝากบอก FC ทุกท่าน ให้มาช่วยกันทำบุญ ทำบุญไว้หลายๆ
สร้างหงเนาะ
จ้าแม่น
ครับสร้างหงปู่อุดมนะครับ
แม่นค่ะ
ตอนนี้ก็มีแต่เฉพาะไอ้ผาแสลม
แม่นจ้ะ
ครับผาแสลมมุงอยู่
ค่ะแม่น
นะครับ เพราะ
เพิ่นก็เวลาฝนตกฟ้าลงซี้ก็ สงสารลูกศิษย์เนาะค่ะ
ครับ
สงสารลูกศิษย์อย่างที่อั่น เวลาอั่นฝนตกลงจั่งซี้เขาเจ้าพากันไป
ทำวัด
ทำวัดจั่งซี้แหม
ครับ
บัดทีนี้ก็ฝน ตก บัดทีนี้ก็เลยโอ๊ยจักสิว่าจั่งใด ก็เลยว่าฝาก FC นั่นล่ะค่ะทุกท่านเนาะห่าเลขพ่อปู่เข้าก็ให้มาสร้างน้ำทำบุญนำกัน
ครับถ้าบ่เข้าก็บ่เป็นหยังเนาะก็ยังเป็น
แม่นเข้าบ่เข้า
ครับ
แนวทางครับ
ก็บ่เป็นหยังแต่ก็ขอให้เป็นแนวทางแต่ก็ยังยืนยันคำเก่าว่าก็สิเฮ็ดจนแล้วจนสำเร็จพู้นล่ะค่ะโรงปู่
ครับ
ครับแล้วมึงต่อไปเนาะ
จ้ะ
ครับผม
นะครับผมต้องขอขอบคุณน้องแต้วหลายๆนะครับบ่รบกวนเวลาเด้อครับเด้อนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะฝากติดตามด้วยค่ะ พ่อปู่อุดม
ครับผม ครับผมขอบคุณน้องแต้วหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ จ้าจ้า
สวัสดี
ผม
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณครับผมครับ
FC ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันที่16นี้ น้องแต้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยนี่
แม่นครับ
อ้ายพ้องคิดว่าจะได้ตัวเลขสิเป็นตัวใดอ้ายพ้อง
ก็ยังบ่ทันรู้เด้อครับผมว่าเพิ่นสิให้ตัวใดเป็นจั่งใดมาจั่งใดครับผมเพิ่นว่านะครับ มีคนนะครับเป็นผู้เฒ่า
ครับ
นะครับเป็นผู้เฒ่าผมยาวที่เพิ่นว่าเมื่อกี้นี่
ครับแม่น
นะครับเพราะว่าเห็นตัวเลขในหน้าผาก นะครับในหน้าผากนะครับสามตัวแดงๆเลยนะครับผม
ตัวเลขตัวนั้นล่ะที่น่าสิเป็นจุดเฉลยอีกตัวหนึ่งเนาะ
แม่นครับผมครับตัวนั้นแหละเพิ่นทำให้ท่านได้ให้เปิดปากนะครับ เพิ่นว่ารอมาที่16นะครับ เริ่มตั้งแต่บ่าย4 โมงขึ้นไปนะครับผม ครับว่า จะเพิ่นจะเป็นตัวใดกันนะครับสำหรับนะครับแนวทางของน้องแต้วนะครับเด้อพี่น้องนะครับก็ลองติดตามเบิ่งนะครับ ทางช่องก็เป็นแนวทางให้ส่วนน้องแต้วกับแม่ล่างก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านวิเคราะห์นะครับพิจารณาดีๆครับก่อนที่จะลงทุนนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผมรอติดตามครับเวลา บ่าย4 โมงเย็นนะครับผมเวลาบ่าย4 โมงเย็นเด้อนะครับพี่น้องวันที่16นะครับผม
วันที่ 16 ดีเดย์
ดีเดย์นะครับผม
นะครับเฮาสิไลฟ์สดทุกช่องทาง
แมนครับ
ไม่ว่าจะทาง Facebook
ทาง Facebook ทางช่อง YouTube
ทางช่อง YouTube นะครับ
และก็หลายๆช่องนะครับผม
หลายๆช่องในทีมงานของเรา
ครับ
นะครับผมพี่น้องเด้อนะครับก็ฝากนะครับผมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดรอนะครับผมนะครับ
ครับ
ยังคงเป็นแนวทางเหมือนเดิมเนาะนะครับยังคงเป็นแนวทางเด้อนะครับผมสำหรับตัวเลขที่จะออกมาในวันพรุ่งนี้
ครับผม ครับ ครับ
นะครับผมกับโปรดใส่วิทยาในการรับชมเนาะ
ครับครับผม
นะครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะครับบ่แม่นว่าครับ
ครับส่วนที่เพิ่นให้ไว้แล้วนะคือ83เพิ่นก็ยังมั่นใจอยู่นะครับ
ครับยังยืนยันเหมือนเดิม
ครับยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ83ยังมั่นใจอยู่ครับแต่ว่า อัน3ตัวนะครับ3ตัวแดงๆอยู่หน้าผากนะครับ
ในกลางหน้าผากนี่
ในกลางหน้าผากนะครับ
ครับ
รอเบิ่งว่าจะเป็นครับผมพี่น้องติดตามนะครับเด้อนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมทุกช่องนะครับ พี่น้องรอติดตามกันนะครับผมว่าจะเป็นตัวใดครับเพิ่นว่าจะแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับในงวดนี้บนแตกล่างเลย
แม่ล่างแล้วเว้า
นะครับ นะครับเป็นหลังเราบอกนะครับเด้อ ว่าจะเป็นตัวใดกันนะครับติดตามกันเลยนะครับผม
นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแค่
หนึ่งคนติดตาม
ขอบคุณครับไอ้หมอพอง
ขอบคุณคร
ไปัเดินทางกลับบ้านครับ
บ เดินทางกลับบ้านแล้วครับผมหิวข้าวแล้ว
เอาถ้าถึงเข่าไป
ยังครับยัง
หาเข่าตัวเฮาไปพี่น้อง
ครับผมไป
นะครับโอเคนะครับพี่น้องเด้อนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแค่นะครับผมเดี๋ยวถ้าท่านได้เข้ามาแล้วนะครับถ้ายังไม่ทันได้กดติดตามนะครับถ้าถึงเข้าสู่ช่องนะครับให้กดติดตามเด้อนะครับผมครับตอนนี้ก็มีเพจปลอมเนาะหลายๆให้พี่น้องเข้า
ครับถูก ครับ
พิจารณาในการรับชมนะครับ
ครับผม
ไปไอ้หมอพองเดินทางต่อกันครับผม
ครับผม
กดไลค์กดแชร์อย่าได้เรื่องเด็ดต้องทีมงานมือใหม่ใจเอื้อม
ถูกต้องครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง